คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับหม่ามี้แล้วก็เท็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับแน่นอนเลยนะฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะจะรู้ว่าวันนี้ช่วงนี้นะครับจะต้องมีเมนูอร่อยๆจากอาจารย์เมย์นะครับวันนี้เป็นเมนูสไตล์อะไรครับ
อ๋อวันนี้เป็นวุ้นค่ะ
วุ้นตัวนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเขาทำยากมาก
ยากไหมก็ไม่ยาก
ไม่อยู่ในมืออาจารย์เมย์ความยากก็เป็นความง่ายนะฮะ
แต่วันนี้เขาจะมีแปะก๊วย
แปะก๊วย
อยู่ข้างในที่วุ้น
ซึ่งแปะก๊วยเราไม่ได้ทำนะครับเราซื้อมา
ซื้อมา
โอเคแต่ว่าชื่อเมนูคืออะไรครับ
Palm Sugar Coconut Egg Jelly
หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นวุ้นไข่กะทิเนาะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาทำในส่วนของวุ้นใสกันนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับแน่นอนครับเราทำวุ้นนะครับที่ขาดไม่ได้เลยผงวุ้นตรานางเงือกนะครับ ตามสูตรที่เป๊ะเวอร์ของอาจารย์เมย์นะเขาบอกว่า15 กรัมครับ เราใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงไปนะครับ
ใส่เข้าไปเลย
ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ เพิ่มความหอมนะครับด้วยใบเตยแบบนี้นะครับมัดปรุง แล้ววันนี้นะครับเราใช้มิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวนะครับสีสวยตักง่ายกลมกล่อมทุกเมนูละครับ นี่ต้องบอกว่าสีสวยจริงๆนะคุณผู้ชมนะ เหลืองน่ารับประทานแบบนี้เลยนะครับ เอาละครับหลังจากใส่ส่วนผสมเข้าไปทุกอย่างนะครับเราก็ตั้งไฟเลย แล้วก็ให้ตัวน้ำตาลละลายเนาะแล้วก็ให้เขาเดือดเพราะว่าเราใส่ผงวุ้นไปให้เขาทำปฏิกิริยาได้เต็มที่นะครับ
ใช่ ช่วงนี้เท็ดดี้เรารอเขาเดือด
อันนี้นะครับแปะก๊วยต้มสุกนะ เราก็จะเรียงนะครับลงไปที่พิมพ์แบบนี้นะฮะ มีวิธีแบบคัดเลือกไหมครับแปะก๊วยบางคนไม่กินนะมันขม
เราก็ต้องเอาไม้จิ้มฟันดันไส้ตรงกลางที่เกสรเขาออก เพราะเกสรตัวนั้นจะทำให้เขาขม
ระหว่างที่รออาจารย์เมย์นะครับคนจนส่วนผสมวุ้นเดือดนะฮะอย่างที่บอกคือวุ้นไข่ของเรานี่คือเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ ขาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอัมพวากะทิ 100% นะครับ ดูความขาวข้นของเขานะครับน่ากินมากๆเลย เหมือนกะทิคั้นสดเลยนะครับสำหรับอัมพวากะทิ 100% นะครับตามด้วยไข่ไก่นะครับ2ฟองนะครับ และอันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับเนาะ ก็คือใส่วานิลาผงนิดนึงนะครับเขาจะได้ช่วยกลิ่นหอมๆเนาะ เรียบร้อยแบบนี้นะครับก็ใช้ตะกร้อมือนะตีผสมให้เข้ากันครับ เอาละเข้ากันแล้วครับ อันนี้คือเตรียมไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับส่วนผสมวุ้นของเราเดือดแล้วนะ ปุดๆตรงกลางด้วยตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับ หรี่ไฟนิดนึงแล้วก็ระหว่างนี้นะครับตักลงในพิมพ์ที่เราใส่แปะก๊วยเตรียมไว้นะฮะ
ยึดให้แปะกล้วยไม่ลอยนะ
โอ้โหพอกลิ่นแบบว่าน้ำเชื่อมแบบนี้นะไปเจอกับแปะก๊วยนะ น้ำแข็งใสมาเลย อันนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเย็นหน่อย
ค่ะ
นะฮะเซตตัวนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตักส่วนผสมส่วนหนึ่งนะใส่ลงไปในพิมพ์ที่มีแปะก๊วยนะครับอันนี้ก็จะตั้งให้เดือดอีกทีหนึ่งแล้วก็ดึงตัวใบเตยที่เราใส่ลงไปออก หลังจากที่เราดึงใบเตยออกนะครับตั้งจนเดือดอีกทีหนึ่งแล้วก็ใส่ส่วนผสมไข่ไก่ลงไปเลยฮะ สังเกตนะอาจารย์เมย์มีกระชอนแบบนี้นะครับ
ให้เขาเดือดใหม่อีกรอบนึง
จังหวะนี้คนได้ไหม
ไม่คนค่ะ
ไม่คนนะไม่คนนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเคล็ดลับนะ
ให้เขาเดือดใหม่อีกรอบนึงถึงจะคน เห็นก็เทดดี้ก็ค่อยๆหยอด
พอเดือดเสร็จปุ๊บ ไหม้เลยนะตรงก้นน่ะ
ไม่เป็น
ไม่นะไม่นะอ๋อ
เห็นไหม วุ้นไข่เป็นอย่างนี้ละ
นี่คือสวยงามนะ
ใช่ค่ะ
เคล็ดลับก็คือ1ผ่านกระชอนนะคุณผู้ชมน้ำเดือดๆผ่านกระชอนแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเซตก่อนอย่าเพิ่งคน
ห้ามเอาตะกร้อมือนะไปตีนะ
ไม่ได้
พอเมื่อไหร่ตีนะเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
อ๋อเป็นวุ้นครีมเลย
ใช่ ใช่ค่ะโอเคอย่างนี้เขาเดือดแล้วนะโอเคเราก็ปิดไฟเลยนะ
ปิดไฟนะครับเดือดปุ๊บปิดไฟปั๊บเลย บอกได้เลยนะคุณผู้ชมนะตอนตักนี่คือได้กลิ่นหอมมากๆ เรียบร้อยนะครับเทใส่พิมพ์มีหกนิดหน่อยไม่เป็นไรแบบนี้ทำยังไงต่ออาจารย์เมย์
ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวก่อน
เซตตัว
ถึงจะคว่ำออกมาแต่งตามใจชอบ
โอเค เรียกได้ว่าน่ากินมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมกับวุ้นไข่ของเรานะครับมา อ่ะก่อนเสิร์ฟนะครับตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะฮะอาจารย์เมย์บอกนี่บีบบัตเตอร์ครีมลงไปนะ เห็นเนื้อด้านล่างนะคุณผู้ชมนะนี่คือวุ้นไข่ในอุดมคติเลยนะ มันต้องแบบนี้พอเวลากินเข้าไปมันจะแบบฟุบเข้าไปเลยอ่ะ เราจะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่จิ๋วนะ เรียบร้อยนะฮะแหมน่ากินมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมกับเมนู Palm Sugar Coconut Egg Jelly นะครับหรือว่าวุ้นไข่กะทินั่นเอง
ใช่
อาจารย์เมนูนี้ทำเสร็จแล้วปุ๊บนี่คือต้องทานอะไรยังไงไหมฮะ
ก็ทานเย็นๆ
ทานเย็นๆเลย
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าตื่นมาไม่ดี
กินได้ค่ะ
กินได้เหมือนกันนะคือเก็บไว้เย็นๆให้อุณหภูมิเย็นๆตัววุ้นจะได้ฉ่ำชื่นใจเนาะ
ค่ะ อืม ใช่อืม
แล้วก็หั่นออกมาทานได้เลยนะฮะคุณผู้ชมเป็นเมนูที่อาจจะดูว่าเฮ้ยชื่อทำยากแต่พอเมื่อกี้มาดูเทคนิคของอาจารย์เมย์แล้วโอ้ทำง่ายแล้วก็ทำตามได้ง่ายๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับเต็มอิ่มทั้ง2เมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับหรือว่าเมนูวุ้นแบบนี้นะฮะของหม่ามีและก็เท็ดดี้นะครับความอร่อยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามชมกันได้เลยนะฮะที่รายการคาวหวานสำราญใจทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
หรือคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่นะจดสูตรไม่ทันอยากจะไปดูสูตรย้อนหลังนะครับหรือว่าดูสูตรอื่นๆอีกนะฮะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์Foodทีวีนะครับในนั้นมีให้ดูกว่าหมื่นกว่าสูตรเลยนะครับเข้าไปดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วพบกับพวกเราในวันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาทำน้ำลำไยกันค่ะ วันนี้เป็นวุ้นน้ำลำไยที่เรียกได้ว่าชื่นใจมากๆ
ช่วงนี้นะฮะอาจารย์เมย์จะต้องมีเมนูอร่อยๆมาฝาก FC คือเมนูชีสมัฟฟินนั่นเองนะครับ
ใช่